19 กับ 22 ครับอายุห่างกันครับ3 ปี167 178โอ้โหขย่งเลยครับ ครับวันนี้จะดึงยี
ทางด้านของแม็กซิมบรานิสก็มีศอกมาสู้เลยครับ ได้ยินข่าวว่าศรีตรังศอกคมครับวันนี้รับศอกมาสู้กันโอ้ยได้เรื่องเลยครับได้เรื่องเลยครับ
โอ้ ย แม่โดนบางๆแตกดีนักแลนะครับโอ้ถีบหน้าถีบเป็นเย็บเลยครับแม็กซิม นี่เขาเรียกว่าฟางเหลียวหลังนะครับลูกนี้เตะหลุดแล้วถีบส่งเลยครับ โอ้แล้วดูลูกถีบครับถีบเข้าหน้าหมดเลยนะครับแม็กซิม
โอ้ย ลูกถีบ
อ้าวครับ โอ
โอ้โห้
ยครับ
แต่อุปสรรคก็อยู่ที่ลูกถีบนะครับของแม็กซิมบรานิสครับมาเรื่อยๆครับ ขยับเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ครับ
อ้าวโดนหมัดครับมีอาการเหมือนกันครับแม็กซิม โอ้ทำไมเต็มกรามเลยครับเดินแล้วเครื่องต้องติดแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับมัวแต่ตั้งลำตั้งหลักไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหศอกซ้าย มาแล้วครับทางด้านของศรีตรังครับ
ครับศรีตรังโดนแล้วทนได้แม็กซิมสุดยอดจริงๆครับ
เหมือนว่าจะแตกแล้วครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับบริเวณคิ้วขวาครับ
อ้าวคนละแผลครับ ที่แน่ๆรอคุณหมอรอเย็บพร้อมๆกันเอาเตะซ้ายเข้าหน้า
โอ้โห เริ่มนิ่งครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับเดินขยี้นะครับศรีตรังตอบัวมาศ
โดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้วครับอ้าวครับ นั่นครับณรงค์วัฒน์โบกเป็นจราจรแล้วครับด้านล่างเสียดับบัวมาศ
ไปครับ โดนของศรีตรังเข้าไปเริ่มมีโยกเยกครับ ขยับเข้าไป
งานหนักอยู่ที่แพทย์สนามครับโอ้ตั้งศอกครับอีกแล้ว อ้าวครับเร่งคืนแล้วครับแม็กซิม
โอ้โหศอกชุดนี้ครับ
โอ้โห วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ละเลงเลือดนองเลือดจริงๆครับเอาโดนหมัดเข้าขมับเมียการวูบวาบครับแม็กซิม
ของดีมีอยู่กับตัวครับศรีตรังครับโอ้โหดึงศอกกลับครับโชยแล้วครับ
ดูกางเกง Hardcore ครับ อักษรสีขาวๆนั้นกลายเป็นสีชมพูไปแล้วครับ
แม่แพทย์สนามครับต้องขึ้นมาดูอีกครั้งครับ
อ้าวโอ้ยเลือด ข้นคลักเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับเริ่มจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ย
ไหวไหมครับแพทย์สนามวินิจฉัยครับ
โอ้โหน่าจะประมาณ 3-4 เซนได้เลยครับ
โอ้โห ไม่ไหวครับโอ้อันตรายครับ โอ้โหกว้างขึ้นจริงๆครับแม่ไหวสวยใช่ด้วยครับแม็กซิม
จริงๆครับคู่นี้วันนี้ต้องบอกว่ามวยคุณภาพครับนี่ครับเจอขวาไปแล้วก็ก้นเตี้ยครับแม็กซิมบรานิส มีอาการเหมือนกันครับ ศรีตรังทำได้ก่อน แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพยายามจะฟันเพื่อเปิดบาดแผลครับแม็กซิมบรานิส ดึงศอกกลับครับลูกนี้ไม่โดน นี่ครับเจอศอกเฉือนครับมันก็เลยทำให้บาดแผลนี่เปิดกว้างขึ้นอีก นี่ครับวินาทีที่กรรมการต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งครับเพราะว่าเลือดนี่โอ้โหออกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ท้ายสุดครับชกต่อไม่ได้ครับ
TKO in the blue corner, Israel, Maxim Branis. ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะครับ ขอบคุณศรีตรังต่อบัวมาศด้วยครับ